จริงๆที่นี่เราก็ภูมิใจนะฮะเพราะว่าเป็นสวนมะพร้าวที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดได้นะครับแต่น้อยคนที่ จะรู้ว่ามะพร้าวที่หนึ่งระดับประเทศอยู่ฉะเชิงเทรา นะครับเรา ความภูมิใจหนึ่งคือ เราไม่ได้คิดที่จะทำมะพร้าวสวนนี้เพื่อการส่งออก เราตั้งใจทำให้คนไทยกินมากกว่า สวัสดีครับผมวรพจน์กุศลสงเคราะห์คุณครับ เป็น เจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนลุงแดงครับ ลุงแดงนี่ก็คือคุณพ่อครับ ปัจจุบันก็คือนายแดงกุศลสงเคราะห์กุลอายุ 93 ปีนะครับ เหตุที่ ใช้ชื่อสวนลุงแดงเพราะว่าในสนามประกวดของมะพร้าวน้ำหอมนะฮะจะรู้จักชื่อคุณพ่อนะครับเพราะว่าที่สวนเนี่ยได้รับรางวัลที่1มาตั้งแต่พ.ศ. 2507 นะครับระดับประเทศเลยครับก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆฮะพอเข้าสนามไหนเราก็จะส่วนมากก็1 2 3ติดเนี่ยครับ พื้นที่ของสวนลุงแดงนะครับก็60 ไร่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับทำมะพร้าว ผสมผสานนะครับจริงๆตรงนี้เปลี่ยนแปลงมาเยอะนะฮะเริ่มแรกเลยก็เป็นสวนหมากสวนมะพร้าวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทำมะม่วงทำเลี้ยงสัตว์มันก็ผสมผสานกันนะฮะหลังๆมาก็มาเปลี่ยนเป็นสวนมะพร้าวทั้งหมด ครับมะพร้าวเป็นพืชที่เก็บได้ทุก20 วันนะฮะ เพราะว่าเรา เล็งตรงนี้ว่ามะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่ได้น้อยแต่ได้ทั้งปีที่สวนนี้ก็เป็นระบบแล้วครับเพราะว่าเราจะมีการเก็บได้ทุกวัน เราจะมีลูกค้าสม่ำเสมอสามารถระบุ ได้ว่าเก็บน้อยเก็บมากช่วงไหน มะพร้าวเนี่ยอาจจะลูกเล็กกว่าจังหวัดอื่นแต่ว่าเรื่องรสชาติเราไม่แพ้ใครเท่านั้นเอง แต่ของเราจะคัดรุ่น ลูกใหญ่ขายพอรุ่นลูกเล็กเราก็จะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆทำเองฮะแปรรูปเองอยู่ในครอบครัวผลิตอยู่ในห้องที่ควบคุม คือของเราไม่ใช่ว่าโนเนมนะ คือขออย.ได้แต่ว่าไม่ได้ออกไปสู่ตลาดทั่วไปเพราะว่าปริมาณของเราไม่พอเราก็เลยทำขายเฉพาะที่บ้าน ณ จุดหนึ่งที่เราทำมาเนี่ยเรามีลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับมารับสินค้าอย่างเดียวเราก็มาซื้อสินค้าของฝาก แต่ตอนนี้เรามองว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เขาส่งเสริมเนี่ยก็ไปลองศึกษาดูเราก็คิดว่ามันน่าจะเอามาบวกกับสถานที่ของเรา คือเรามีต้นทุนที่เรามีธรรมชาติที่สวยอยู่แล้วเราก็มี น้ำมะพร้าวที่ดีอยู่แล้วเราก็เลยเอามาบวกกัน ปรากฏว่าลูกค้าที่มาแล้วก็เขาให้การตอบรับดีแฮปปี้ดีเราก็ สามารถที่จะโตได้เวลาช่วงเราเปิดคาเฟ่ก็เปิดพฤศจิกาถึงกุมภาฮะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ อากาศอะไรได้พร้อมทุกอย่างเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะเปิดแค่ช่วง4เดือนเนี่ย4เดือนเนี่ยคือช่วงที่เราเก็บน้ำไว้ใช้ในสวน พอเลยกุมภาไปแล้วเนี่ยเราจะอยู่ในช่วงบำรุงสวน จะใส่ปุ๋ยจะลอกเลนซึ่งสภาพมันไม่พร้อมที่จะให้คนทั่วไปมาเที่ยวแล้ว เราก็ดูแลไปแล้วก็พอเข้าหน้าฝนมันก็จะเลอะเทอะ พอหมดฝนปุ๊บเราก็จะเปิดใหม่ปีหนึ่งเท่ากับเราก็จะได้ประมาณ4เดือนที่มา บริการลูกค้า นะฮะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะช่วง4เดือนก็8โมงถึง5โมงเย็นก็ให้การตอบรับดีนะครับเพราะเสาร์อาทิตย์ก็ จะเป็นคนที่หยุดงานแล้วก็มาท่องเที่ยวหาธรรมชาติอะไรประมาณนี้เป็นอย่างสิ่งที่ คนรุ่นใหม่ให้การตอบรับดี จุดเด่นนะครับก็คือตรงนี้เป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้สร้างสรรค์อะไรลงไปมากเพราะว่าเราใช้ชีวิตประจำวันของเรา อยู่ตรงนี้นะครับถ้าน้ำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นคาเฟ่มันก็คือค่าที่เราเอาไว้ขึ้นมะพร้าว นะครับแล้วก็ จุดเด่นที่ ลูกค้ากลับมาก็คือรสชาติอาหารรสชาติมะพร้าวให้การตอบรับตรงนี้มากกว่า กิจกรรมมันก็ง่ายๆอะฮะเพราะว่าวิถีชีวิตเราก็อยู่กับน้ำกับเรือ ทานอาหารพายเรือเล่นอะไรประมาณนี้ฮะพักผ่อน ก็บางคนก็ให้เวลาตรงนี้ที่เป็นวันๆความตั้งใจของเราก็คืออยากจะให้ลูกค้ามาชิมกาแฟมาทานอาหารประมาณนั้น ถามอนาคตเหรอก็คือยังทำสวนที่คุณภาพคือเรื่องคุณภาพเนี่ยเราต้องรักษาแน่แหละแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่จะเอาไหมเท่านั้นแหละ ก็ แรงงานก็หนีหมด เพราะว่าเป็นงานที่หนัก ถ้า มีคนมารับช่วงต่อ มะพร้าวมันคงไม่สูญพันธุ์แต่ถ้าไม่ดูแลมันเลยมันสูญแน่ตัวเนี้ยเพราะว่ามันไว คือมันเป็นอะไรที่ไม่ทันใจอะนะเรื่องการเกษตรเพราะว่า คนรุ่นใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่อยากจะได้อะไรผลตอบรับเร็วๆแต่ว่ามันใช้กับภาคการเกษตรไม่ได้ การเกษตรมันต้องใช้เวลาแล้วก็ มันต้อง คัดสรร เพราะว่าอย่าง ผมเองอ่ะเคยโดนปรามาสว่าไม่สามารถที่จะทำมะพร้าวหอมทั้งสวนได้ แต่ณวันนี้ผมทำแล้ว